Welcome back to GamediGame Channel นะครับ กลับมาอีกแล้วกับ Stardew Valley นะครับผม อืม มีอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้โอเค โอ้ยวันนี้โชคไม่เข้าข้างเราเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะลงเหมืองนะครับ นี่คือ จะจะจะอ๋อโอเค บอกเรื่องราวถึงเอ่ออะไรนะ ให้ให้ ให้ ให้สร้างหุ่นไล่กาเออ แบบว่าสร้างหุ่นไล่กาก็สามารถไล่อีกาได้โอเค นี่ทำอะไรอีกบ้างงงงงขอดูหน่อยจึบลงเหมือง ชั้นใต้ล่าง ชั้นล่างสุด <laughs> ชั้นล่างสุด สิบหกคนอีก กี่คนวะเนี่ย อีกสิบเอ็ดคนอืมอ๋ออันนี้ โรบินบอกว่าตอนนี้ เขาทำ ขวานของเขาหายนะครับขวานเล่มโปรดเราก็ต้องไปตามหาให้เขาเขาเขา accept quest รับ quest มาเลยครับเชื่อบึบ เรียบร้อยมีอีกมั้ยไม่มี โอเคเอาจริงๆไหมคือแบบจาก part ที่แล้วเนี่ยกับ part เนี่ย อัดไว้ห่างกันมาก <laughs> ทำให้ลืม บางสิ่งบางอย่างไปเหมือนมาเริ่มใหม่ยังไงบ้างเรานี่ลืมไปหมดแล้วว่าเอาอะไรไว้ตรงไหนบ้าง เอา รั้วรดน้ำอยู่ไหน เอาอยู่นี่ มองไม่เห็น รดน้ำก่อนนะครับลืมทุกสิ่งอย่าง จิบบึบจิบบึบอืมนี่เหมือนมีอะไรขึ้น จิบบึบ ไม่ใช่ อันนี้ โอเคเราลงเมืองถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยลืม <laughs> ตายโหงกันละโอเคขอเวลารดน้ำก่อนนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วผมต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะเอานี้ไปก่อนแล้วกัน เอางี้เดี๋ยววันนี้เราไปตามหาขวานให้โรบินก่อนก็แล้วกัน โอเคนะ โอเคนะ ตามหาขวานก่อน เราเลี้ยงไก่ไว้หรือเปล่าลืม ไม่ได้เลี้ยงมั้งเออ ไม่ได้เลี้ยง ไปปิดชีวิตง่ายขึ้น เมื่อมี อะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ เออสปริงเกอร์เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อ้าว นี่คืออะไร เออกินนี่มันช่าง เป่งเป่งจะไปทำลายข้าวของเขาทำไมนะวินเซนต์ ทำไมประตูมันล็อกล่ะ อยากเปิดใช่ไหมล่ะ ฉันว่ากันเทอร์น่าจะมีกุญแจสำหรับเปิดมันนะ กันเทอร์นี่ใครน่าลืม <laughs> คุณกันเทอร์นั่นเหรอคนที่อยู่ในในในเอ่อพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมเออเออนั่นแหละ ทำไมคิดงั้นล่ะ เห็นเขามีกุญแจ อันเก่าๆ หรือเปล่า นั่นแหละ มันเห็นไปครั้งหนึ่งอ๋อเหมือนแบบรู้สึกว่ากุญแจนั้นน่าจะพอดีกับไอ้กรงบ้านี่พอดี อ่ะฮะ เสียงอะไรเจ๊เจ๊ <laughs> มันไม่ได้เจ๊เลย วิ่ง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  โซนเงินจริงไอ้เด็กพวกนี้นี่ มันมีอะไรอยู่ในนั้นโอเค มันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในในในนี้ โอปป้าก็จะเป็นผู้กล้าเข้าไปดูให้อีกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยหนู <gasps> ตายโหงกันละ ตื่นเต้นชะมัด <laughs> นี่ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม สามสามทุ่มเก้าโมงห้าสิบ ไปตามหาขวานกันนะครับผมคิดว่าอยู่แถวๆนี้แหละใช่หรือเปล่า นี่กาแฟนี่กาแฟโอเค ลืมหมดแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย ตายโหงเป็นการอัดกันที่ ห่างกันมากเพราะว่าไปเที่ยวมาแถวไหนวะ มีความรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้ ใช่หรือไม่ไม่มี อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอ่ยเฮ้ย ชิบอ้าวนี่ไง เจอแล้วทีนี้ก็ต้องเอาไปให้โรเบิล โรบิน เออ จะเลยก็ไม่เลย จิมง มันมีอะไรที่ อยู่ใน ใน ไปตีบวกอยู่หรือเปล่า ขวาแล้วอยู่ไหนเอาไปตีบวกอยู่ใช่ไหม ลืมแล้วเนี่ย ผ่านไปดูด้วยเลยแล้วกันคุยขยะ คุยขยะเออเน่าได้อะไรมาเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีชื่ออะไรนะ <laughs> มานีไม่ใช่มานีเพนนีเยี่ยมไปเลยสิ่งนี้ ยังไม่อัพให้ดูอีก เลวิส หัวใจยังมันอัพยากจริง คุณเลวิสครับผมให้ครับ นี่เรา summer ยังยังเนาะ สวัสดีแอปพิคอต <laughs> ไม่ใช่แอปพลิคอตเอเลียสแอปพลิคอตมาจากไหนวะแอปพลิคอตเป็นเอ่อ ผลไม้ชนิดหนึ่งนะจ๊ะ อยู่นี่ใช่ไหม เอามาฝากไว้หรือเปล่า เอายังโอเคแสดงว่าเราทำขวานอยู่นะครับ อันนี้ใช้ได้หรือยัง มันจะใช้ได้ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ เอา off order ชิบหาย ไปหาโรบินกันดีกว่าเอาขวานไปคืนโดยชอบทำ ชอบทำไหมไม่รู้ <laughs> โอ้ย ตายห้องละอุ้ย มีภารกิจ ตึง อ้าวเมื่อวานมันเกิดวินเซนต์เราได้ให้ของไปไหม เหมือนจะไม่ นั่นไงโทษทีนะวินเซนต์ อีกสามวัน Egg Festival เออช่างมันเถอะ เอาขวานไปให้ โรบินกันและนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย Bridge Repair ซ่อมสะพานไม่มีอะไรเลยทั้งนั้น ไม่เคยเอามาใส่เลยใช่ไหมไม่ใส่ใจเลยใช่ไหมตายหงละ ไปเข้าไป สวัสดีจ้าเอาขวานมาให้ไม่ได้มาซื้อ เย้ เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบ แจมเป็ดไปละไม้เรายังเหลือไหมวะ หินเรายังเหลือไหมเอ่ยน่าจะเหลือเนาะ ยังไม่ต้องซื้อ ใดๆทั้งนั้น นะจ๊ะ จ๊ะ ผมว่าเราไปหยอดไอ้นี่บ้างดีกว่า หยอดไอ้ ไม่ใช่ เราจะไปหยอด หยอดหยอดอะไรนะหยอดไอ้เนี่ย <laughs> ไอ้ต้นไม้เนี่ยผมมีอะไรบ้างวันนี้ มีอันนี้เรามีอันนี้แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งให้แดนดีไลออนไปอม นี่ไง ใช่ ต้องมีเหล็ก โอ้โหของดีซะด้วยเดี๋ยวไปเก็บอันนู้นของดีก็ต้องเก็บไว้ให้ตัวเอง yes yes โอเคไปหยอด ของขวัญกันดีกว่าเกียรติลงเหมือง อย่าคิดว่าไม่เห็น ฉันเห็น อันนี้ใช่ไหม กดใช้ไงวะอ่า หนังสือที่หายไปเอาไปให้ไลบรารี หรือห้องสมุด นั่นเอง ตืดตืดดึงตืดดึง ชอบเพลงมันมากเลย นี่มันมีอันนี้ไหมมีอันนี้ไหมมันมีไหมมันมีไหม มี ใช่ ก็เหลือแดนเดไลออนไม่รู้ว่าที่บ้านเรามีหรือเปล่า แต่คิดว่ามีนะ เดา ตรงนี้ใช่ไหมใช่ ชะบึม หยอดกระปุกตะดึง ตะดึง ตะดึง มีอะไรหยดได้บ้างไหมเนี่ย อืม อันนี้หยดได้ ตะดึงตะดึงใส่ไป เดี๋ยวก็เต็มนะ มีอะไรอีก นี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อันนี้น่าจะได้เคฟแครอท หรือเปล่าเรามีหรือเปล่าลองไปดูกันนะครับวิ่งช้าจริงเลย รันตื้อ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  ออกทางไหนฟะเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูแดนดิไลออนที่บ้านกันแต่ถ้ามันไม่มีอะไรทำจริงๆก็คงไปลงเหมืองแหละนะ เฮ้ยอย่าคิดว่าไม่เห็น เจ็บ ตายฮะ หินก้อนหนึ่ง นะครับ มันก็คงมีค่าแหละ เฮ้ย อันนี้ เดี๋ยวเข้าไป เฮ้ย อืม นี่เรามีสัตว์เลี้ยงหรือยัง ลืมหมดแล้ว น่าจะยัง เรามี หรือไม่มีไอ้นี่ไอ้นี่ แดนดิไลออน อยู่ตรงช่องไหนก็ยังไม่รู้เลย ลืมหมดแล้ว ตายหง โอ้ ลืมทุกสิ่งอย่าง เอาอะไรไว้ไหนบ้างเนี่ย นี่ไงเคปแครอทแดนดิไลออนเอานี่เก็บอันนี้เก็บเก็บเก็บ เคปแครอทอยู่นี่ ไฟเบอร์เราไว้ไหน อันนี้หรือเปล่า ไฟเบอร์เราไว้ไหนวะ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์อยู่ไหน ไม่มีเลย ไม่มีก็ได้เอาไว้นี่นะครับ จัดเรียงให้สวยงาม และ อ่อม เราแท่นหินไว้ไหนวะไว้นี่แล้วกันเนาะ แท่นหิน <laughs> มันไม่ใช่แท่นหินเว้ยโอเคเดี๋ยวเราอันนี้ไปใส่ และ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 จริงๆก็ลงเหมืองได้นะอันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกัน จึ๊บ จึ๊บ เราในนี้ใช่ไหม <laughs> ความจำช่างสั้นเอ้ยความจำช่างสั้น พูดก็ลิ้นพันตายหงเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปหยอดกระปุกกันไปลงเหมืองก็ได้มั้ง โอเคไม่ได้เอาหินมาไม่เป็นไรตักตักตักเฮ้ยอย่าคิดว่าไม่เห็นเอาไม่ใช่นี้ เข้ามาทำไมไม่รู้อยู่ดีเข้ามึนจริงนะเนี่ย มึนอะไรก็ไม่รู้ปัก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  เฮ้ยเดี๋ยวแวะไปหาตาลุงนี่กันเดี๋ยว ปิดร้านยังวะ หกโมงน่าจะปิด พอดีไม่ใช่ ดาบเรา น่าจะแรงอยู่นะ Combat Boost Claymore ยี่สิบ สามสิบสอง สิบห้า ยี่สิบสี่บวกสปีดอีกสอง แต่เพิ่มน้ำหนักอีกสาม เพิ่มนี่คือดีหรือไม่ดี มันเบาใช่ไหมหรือไม่เบา ไม่รู้ สิบห้า ยี่สิบสี่น่าสนใจ สิบห้า ยี่สิบสี่อู้ ซื้อสิครับ <laughs> รออะไรอยู่แต่ถ้าซื้ออันเนี้ยมันก็ speed ลดลงใช่ไหม ไม่เราจะอันนี้ ซื้อมา ถึงแล้วขายอันนี้ไปถึง ใช่ ใช้ดีไหมไม่รู้ น่าจะดีนะ แจมเป็ดกันแล้วที่นี่หกแสนสองเนี่ยจะอยู่รอดไหม อันนี้เราน่าจะทำลายได้แล้วนะ ใช่ไหมเอ้ยซันอยู่ซันอยู่ เยี่ยม นี่ใครอดไลตุดอันโอโซซัดดดดดดุดอะไรวะ ดวฟดวฟคือ คนแคะ เย็บ <laughs> ปตีเขาทำไม เขาขายอะไรบ้างเนี่ยฮะ แล้วเราจะให้เขาขายได้ยังไง นี่ไงไม่ขายเลยขายอะไรผมบ้าง ชอบกินพิซซ่าไหมเอ่ย ไม่รู้ไม่รู้เว้ย คุยไม่รู้เรื่องแล้วหีบนี่คืออะไร คุยได้ไหม ไม่ได้เลย โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่งูทุ่มยี่สิบแล้ว ฉันห้าสิบเองเลย โอเคสู้ตายหาของกันเถอะนี่ไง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 โคตรแรงนี่ไงแล้ว เฮ้ย นี่ไงโอ๊ยโอ๊ย อย่าอย่า อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเหอกับพี่ หนีไปไหนอืม สลามเหรอสลามเหรอสลาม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 ทุบไม่ไงล่ะเอาเราจะไปหยอดกระปุกไม่ใช่เลย เห็นไหม ชี้ลืมจริงเลย ไม่อยู่ดีก็ไม่ลงเหมือง เอาเจอไม่ได้ซีเรียสนะครับวันนี้เตเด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  สงสัยต้องจัดไลฟ์สักวันแล้วแหละ เดี๋ยวเวลามันเดินช้าเกินนี่ไงไอ้ไอ้ทุบอ้าวเจอละ เจอของดีเมืองปทุม <laughs> ไม่เกี่ยว เอ๊ะทำไมสลามตัวข้างซ้ายมันสีแปลกๆทุบทุบมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย นี่ไงผมตียับหมดอะ ตีตี เยี่ยม ตีให้หมดอย่าให้มันเหลือทุบหน้ามัน ตีตี ตีตีทุบ ตี จริงตีกับทุบแทบไม่ต่างกันเลย damage เนี่ยสิบแปดยี่สิบสี่ทุบยี่สิบสามยี่สิบเอ็ดโอ้ยมัน combo นี่ว่ะ เขาเรียกว่า ตีติดสองฮิต <laughs> พอทุบทีนี่แบบ เลือดกระอัก ไป ขอสักห้าชั้นแล้วกันนะวันนี้นะ ขอละ ทุบสลาม ให้หมด ให้หมดทุบ ตีตี เย่อันนี้เหมือนจะต้องใช้ มาเลยนี่ไง มาเลยนี่ไงผมเกลียดตัวนี้มากเลยมันเสียเวลา มันชอบถอยหลัง ต้องทุบมัน ยิงทุบยิงไกลไป ตีก่อน นี่ไง นี่ไง ทุบมัน พอมันโดนเราแล้วมันก็ชอบหายตัว มันก็ตีไม่ได้เข้าใจไหม มันตียาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอันนี้แหละขอ ประตูหน่อย ตีไป ติดมุมแล้ว เยี่ยมเดี๋ยววันนี้มันไม่มีโชคนี่หว่า เราไม่ควรมาเข้าเมืองไม่ใช่เลยใช่ไหม <laughs> ผิดผิดกับที่กูตั้งใจไปทั้งหมดตายโหงละหยอดกระปุกก็ไม่ได้ไปหยอด โอเคไปก็ได้ โยม อีกสักอันแล้วกันเผื่อเจอ ตึ๊บ ตึ๊บโอเคไม่เจอก็ไม่เจอไปรีบทำไมผิดกับที่เราตั้งใจไปทุกทั้งหมดวิ่งกลับบ้านโดยเร็วพัน ผมว่าผมต้องไลฟ์สักวันแล้วแหละสักคลิป ให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็วเห็นลีกนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่เก็บ <laughs> ชีวิตโอปป้อเนี่ยมันช่างเก็บ ชอบเสียงมากเลยปัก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  ตึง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 เออของป่าเราไว้ไหนวะเอ้ยนี่ไง เอ้ย เอาไว้สิ เพราะว่าเราจะเอาไปใส่อันนั้นใช่ไหม ใช่พูดใครเนี่ย <laughs> พูดใครอยู่แล้วก็ อันนี้ไว้ไว้ แล้วก็ไว้นี่ เจเดี๋ยวไว้ตรงนู้น อันนี้ไว้นี่ แซฟไว้นี่ เคฟเดี๋ยวเอาไปนี่เอาไป และและและ แร่เราไปไหนวะ ไม่ใช่ แร่ไว้นี่เนาะ ใช่ใช่ ไว้นี่หมดนั่นแหละขี้เกียจเอาไว้ละ นี่ด้วยนี่ก็เป็น artifact โอเคไม่มีอะไรละ นอนกันดีกว่าพรุ่งนี้ Sunny all day ใช่ไหมรู้สึก ไม่ใช่ปัญหา อุ๊ย foraging new crafting recipe ได้ trapper คืออะไรที่กรีดยางแหละ ไม่รู้เหมือนจะใช่ โอเค เฮ้ย combat ก็เพิ่ม life elixir คืออะไรไม่เคยใช้โอ้ย โอเคครับสำหรับวันนี้ part นี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับ Stardew Valley สำหรับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกันด้วยนะครับผม ทำเสียงเข้มทำไมเนี่ยโอเคครับก็พบกันใหม่ใน part หน้านะครับผมกับ Stardew Valley วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ